แก้มต้องออกแก้มถูกแก้มถูกแน่ๆแล้วไงต่อ แล้วเขาบอกว่าเราชอบแล้วไงต่อ เขาบอกเขาชอบพอใจว่า
ยายหยีไปดูพี่ๆเขาเด่นนะ พี่ๆเขาทำอะไรกันไม่รู้
นี่แม่ไม่สนใจลูกสาวแล้วมีลูกคนใหม่
อืม
ไอ้ลูกคนโตไม่เอาแล้ว
เราอยู่เชียงใหม่อ่ะ
อ๋อไปเที่ยวกันหมดแล้วเหรอ
ไปพางไปเข้าดาวเพื่อน
ปรากฏว่าวันที่ไปบุรีรัมย์อะ มานอนกองกันอยู่สี่คนในห้องเดียวกัน
ใครอ่ะ
ก็ฟ้า ฟ้ากับยายหยีอะ ต้องมานอนห้องยายแฟร์ยายฟาง อ้าวทำไม ฮะทำไมอ่ะ มันติดพี่ฟางไง แล้วพี่ฟางมันก็ไม่เอาน้อง
ที่มันผัดกันอะไรอ่ะ
ข้าวผัดอะไรไม่รู้ ปลาที่หนอง